ตอนนี้ก็ทางซ้ายแล้วก็ขยับมาแม่ดีครับสะพานจอมชงขยับมาที่ทางด้านซ้ายครับสะพานจอมชงไม่ผ่านเพื่อจะครับเดี๋ยวหลังนี้ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจุลพล
1-0
ยังไงครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแรงมองกลับมาตรงนี้วางยาวๆ
เอาครับเป็นสิ่งที่คุณชูอยากเห็นวันนี้ครับนี่จังหวะนี้โตกลับมาระวังกันด้วยโอเคขอบใจมาก
เอาละครับลุยต่อครับเวลาการ
แจน้ำดื่มได้แต้ม
ผ่านไปประมาณ4 นาทีครับสกอร์ยังเท่าเดิม 1-0 ผู้ชนะในคู่นี้ครับจะเข้าไปเจอกับชมรมฟุตซอลชมรมฟุตบอลจากเทศบาลเมืองตากมาที่สุภชัยมาน้อยตกเข้าซ้ายสุภชัยซ้ายซามูไรยังอยู่
เอาครับท่านผู้ชมครับแมตช์จบจากคู่นี้นะครับเดี๋ยวดูนักขวีมาแล้ว
1 เท่า
เดี๋ยวลองส่องก่อนนักวีเนี่ยนักกีฬาในแผงลูกวันนี้มาครบมาเต็มหรือยังเอาละครับลุยต่อก็เลยก็ปล่อยบอลมาทางซ้ายมาที่ทางด้านซ้ายปาดเข้ามาแล้ว
เจ้าพลอยได้แต้ม
ปิดได้เอาละเว้ยครับเนี่ยท่านผู้ชมครับผมทีถ้าแบบนี้คนดูบอกว่าฉันไม่ไปไหนแล้วเว้ยจะไปกินข้าวไปกินข้าวที่ไหนจ๊ะเฮ้ยโรงครัวเลยโรงครัวมีข้าวให้กินฟรีแล้วก็มีดึงถึงไหนดูว่าสันติ
2-1
เอาแล้วครับตีกันนี้ออกบอลมาตรงนี้ครับขยับมาที่ทูบดินมาที่นักเตะเอกลินโยกไปเอกลินตกซ้ายเอกลินลอง
เจ้าพลอยได้แต้ม
มาตรงนี้ครับซ้ายซามูไร
เอาครับซามูไรอย่างนี้ครับมาสุภชัยมาน้อยระวังนิดนึงครับหลังจากด้านซ้ายดูสิว่าสันติเอกลินแขวนไปสามปียักษ์แก้วเอกลินดึงสันติไขเอกลินออกหลังไป
เอาแล้วครับเนี่ยแล้วนะโอ้โหสูสี
1-3
คู่นี้เนี่ยแล้วครับสำหรับท่านคุณลีลาลักษณ์บอกว่าอนันต์พลก็โชว์สเต็ปหน่อยครับพี่บุ๊กเอาหัวใจเลยสีฟ้าเอาละครับลุยต่อกับพี่แม็กซ์สู้ๆนะเอาตอนนี้ก็ขยับมาแล้วก็อยู่
ลูกดีเจ้าพลอยได้แต้ม
เบียดกันมาก็มาดิครับเข้ามาดิครับตอนนี้ครับยังได้บอลอยู่สำหรับทางด้านทีมงานของนี่แหละครับไปแล้วไอ้หนูจากนครสวรรค์มาเอกลินใส่ขวา ยังอยู่
เอาครับตรงนี้ยิงบอลออกหลังไปครับเป็นลูกเล่นจากผู้สาประตูครับตอนนี้ก็เล่นมานานเหลืออีก9
4-1
นาที
เอาละครับ9 นาทีสุดท้ายท้ายสุดครับเป็นช่วงเวลาหลังขยับมาที่ทางเวฟสองละสักคนบ้าภาคสองคน
แจน้ำดื่มได้แต้ม
สุภชัยแล้วก็แม่มันแป๊กไปหน่อยครับตอนนี้ครับออกหลังไป
นี่ครับสัญญาณขอเวลานอกครับของนี่ครับอรุณเจริญยิ่ง
2-4
ครับสวัสดีกันอีกช่วงหนึ่งนะฮะ
โฟร์แจ็คเก็ตอินฟินิตี้ครับ
โอ้โห โคตรมันนะคุณ
ตอนนี้
เซลเบส
ได้แต้ม
ผมเองก็งงนะครับอยู่
ผู้ชม
นักวี
ๆโทรศัพท์ก็ดับไปนะฮะ
ดา
ก็
เจอกับ
แก้ไขสถานการณ์ขึ้นมาแล้วนะก็ชมกันต่อนะครับ
แก๊ส
ช่วงนี้
โอ้โห
ดาร์บี้แมตช์จังหวัดตาก
5-2
ตาก็ตาเจอ
ก็ฟังเสียงไมค์จากกรรมการนะฮะเสียงดังฟังชัดอยู่ก่อนนะครับ
เนี่ยนะคู่ต่อไปครับโอ้โหดูครับนอกเหนือจากนักกีฬาที่เคยแบบว่าอดทน
แจน้ำดื่มได้แต้ม
คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีม JR น้ำดื่มในชุดสีม่วงฝั่งผู้บรรยายนะครับ กับทีมเจ้าพลอยในฝั่งตรงข้ามผู้บรรยาย
ตอนนี้เต็มหมดแล้วครับและดูเลยเป็น3 บ่าย 3
ในเซตแรกก็เป็นทีมเจ้าพลอย เอาชนะทีม
ครับ
JR น้ำดื่มไปได้ก่อนนะครับ
3-5
JR น้ำดื่ม ในฝั่งผู้บรรยายตำแหน่งหน้าขวาทำก็เป็น จ่าเอฟนะครับตำแหน่งชงก็เป็นเจ้าแบงค์
เจ้าพลอยได้แต้ม
ต่อไป
ส่วนตำแหน่งแบ็กก็เป็นเจ้าสีนะครับ
ที่เราบอกว่า
ส่วนทีมเจ้าพลอยจากนครสวรรค์ตำแหน่งหน้าขวาทำก็เป็นเจ้านัท
เสื้ออยู่ไหน
สระบุรีนะครับ
6 3
ซ้ายชงก็เป็นเจ้าเพลง
ที่ไหนอยู่พี่
ส่วนตำแหน่งแบ็กก็เป็นเจ้าเบิร์ดนะครับ
เอาครับขอบคุณนะตอนนี้ก็เหตุการณ์เริ่มสงบขอให้
ก็ต้องกราบขออภัยนะกราบขออภัยจริงๆครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้บรรยายเท่าไหร่นะครับเพราะว่า
เจ้าพลอยได้แต้ม 7
ตอบสองหมายเลข7นี่ครับตัวหลักของทางด้านน้องๆเนี่ยอารุณเจริญยิ่งครับแต่ชุดเสื้อสีน้ำเงินครับเจ้าบุ๊คครับอาสัมพลเอาครับจุยต่อครับทีนี้วางยาวมาไม่ได้ครับบอลออกข้างไปครับ
บอลดี เจน้ำดื่มได้แต้ม
นี่ครับเดอะแบกของทีมครับนี่คือเจ้าบุ๊กอลัมพลครับแบกทั้งทีมแล้วเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วตอนนี้ก็ตามอยู่หนึ่งตุ่มหนึ่งตุ่มนะแม่สูสีดูดีเสีย
7 4
เหลือเกิน
แล้วก็ ยังไม่ได้ครับติดทางด้านผู้รักษาประตูครับเนี่ยฮะมาแค่ตีกันดีหลอกล่อดูครับ
เจน้ำดื่มได้แต้ม
ดูครับปิดไปปิดมาแล้วก็ออกข้างไป
เอาครับนี่สันติเก่งอรินครับตอนนี้อายุประมาณ35บวกครับยังผิวไหวเดินสายครับเฮ้ย ฮัลโหล
5 7
หลังไปเอาครับลูกนี้ครับลูกเล่นของครับอรุณเจริญยิ่งครับเฮ้ยผมคิดไวหน่อยไม่ต้องของอรุณเจริญยิ่งเว้ยตามหนึ่งสูงกับเวลาไม่ถึง5 นาทีแล้ว เร็วตอนนี้ขยับซ้าย
เจน้ำดื่มได้แต้ม
ว่าจะตีเสมอได้หรือไม่ได้
เอาก็จะดีครับวางบอลมาไม่ผ่านทางด้านผู้รักษาประตูครับบอลปุญญวุฒิขยับมาตรงนี้ครับแล้วเป็นบอลออกข้างไปเอาครับบอลอยู่ที่ด้านซ้ายครับของทางด้านทีมงานของทางลุงเจริญยิ่งแล้วก็แม่ไม่ทันผู้เล่นหมายเลข 4ครับตอนนี้ครับสปีดมาแล้วแต่มันไม่ทันครับสำหรับทางด้านเจ้ามิวครับ
7 6
เอาครับลูกนี้ครับลูกเล่นจากผู้สาประตูครับของนี่ครับพาพัฒนี
เจ้าพลอยได้แต้ม
เยวุฒิเอาครับบอลบุญวุฒิมองซ้ายมองมาจะส่งให้เจ้าแม็กซ์สุภชัยมาน้อยท่านผู้ชมระวังด้วยนะจ๊ะนี่ครับจะเตือนด้วยความหวังดีท่านจะมาเล่นโทรศัพท์ท่านจะดูบอลเผินบอลมาอย่าหลบเอามือปัดไปก่อนถ้าคนหน้าหลบคนหลังเป็นยังไงล่ะ
เรียบร้อย
หิวไหล
เอาครับมาที่สุภชัยมาน้อยสุภชัยมาน้อยพยายามมา
6 8
สวัสดีครับ
กลับมาตั้งกันใหม่ครับบอลบุญวุฒิ
น้องอ้นสวัสดีครับจากกายราชโด
ยังไงครับบุญวุฒิบอกว่า
ไปไหมครับ
เจ้าพลอยได้แต้ม
ให้มัน
ไม่ได้มานะฮะไม่ได้มานะครับ
ให้กับพาพักดีออกมาดีไซอ้อยมาไม่ดีไม่ดีก็เลยจะโต้พยายามมาจังหวะนี้ก็ยังได้บอลอยู่ที่ด้านอาดุลจะเลยยิ่งครับ
เอาเลยอรุณเจริญยิ่งอย่างที่ผมบอกนะน้องๆนะไม่ได้เวลาครับเหลืออีกไม่เกิน5 นาทีนะคิดให้ไวทำให้ไวตอนนี้ลูกบอลไม่ตรงเส้นครับพี่น้อง
9 6
นี่นะครับเปลี่ยนครับเป็นการยิงครับขยับเปลี่ยนข้างครับ
เจน้ำดื่มได้แต้ม
และบอลลูกนี้ก็เป็นลูกที่ด้านข้างของอรุณเจริญยิ่งและยกมาจังหวะนี้ติดสิงห์ดำครับดูที่ว่าอรุณเจริญยิ่งครับจังหวะนี้ครับออกหลังไป และเป็นการขอเวลานอกครับและคู่ต่อไปครับนักวีครับยอดทีมเดินสายจากแม่สอดจังหวัดตากโคจรมาดาบี้แมตช์ครับเจอกับปีพันแท้
7 9 บล็อกเสียเจ้าพลอยได้แต้ม
อโต้เอ็กนาดอนบารมีครับ ผมจะบอกครับท่านผู้ชมในที่นี้แล้วว่า ท่านไม่ต้องไปเปิดโทรทัศน์ดู ท่านจะได้เห็นนักเตะฟุตซอลลีก ฟุตซอลทีมชาติไทย
10 7
โผล่ที่ทีมไหนรอสักครู่ครับในคู่ต่อไปครับ นี่นะครับกำไรของผู้ชมที่ชมกันในสนามครับที่สัมผัสตัวจริงๆครับ
เจน้ำดื่มได้แต้ม
น้องๆหนูๆครับขอดูเป็นแบบอย่างครับเอาครับสองทีมครับเชิญครับ
8-10
เอาครับตอนนี้ครับ
เจ้าพลอยได้แต้ม
อรุณเจริญยิ่งครับคิดไวทำไวให้ไวนะครับน้องๆครับเวลาครับเหลือแค่4 นาทีแล้วก็ต่างคนต่างฟันต่างคนต่างดึงมึงไปมึงดึงกูดึงแล้วก็เวฟสารสั่งเวฟผ่านไปแล้วก็ระหว่างกันอรุณเจริญยิ่งไปแล้วอรพลดึงซ้ายอรพลแหว หลังไม่ติดแล้วเว้ย2 1 2 1 2แล้วก็ฮิวโก้
11-8
เอาเข้า
โอ้โหดูว่าตอนนี้แม่ ไปเลือกจ่ายก็ไม่ยอมนะครับสำหรับโอ้ยเนี่ยนะครับผู้เล่นหมายเลข5โอ้ยเอาครับลุยต่อครับเนี่ยนะแฟนบอลทางบ้าน
เจ้าพลอยได้แต้ม
บอกคุ้มตัวเทพหน่อย FC พี่จงอางครับเนี่ยนะ FC หมายเลข12พาพระเพครับระหว่างพี่ตีทีมชาติไทยโกสูงครับสั่งสกอร์หน่อยครับตอนนี้ครับมาต่อบอลอยู่ที่อารัมพลเขาเพตอนนี้ออกมาแล้วครับสำหรับหน้าทีมงานของเนี่ยนะฮะอรุณเจริญยิ่งเฮงเฮงโฟน
เอาเว้ยครับไม่ต้อง
PK อินฟินิตี้
โอเคครับแม่ชื่อยาวเล็กแม่สุดเต็มเลยครับแม่ตอนนี้ครับพี่น้องครับเขาว่าเพออกมาแล้วครับเวลาอีก3
8-12
นาทีดูสิว่าสปีดบอลจะต้องไวกว่านี้และจะต้องไปแล้วก็โย่และ
ลูกออก เจ้าพลอยได้แต้ม
โย่เอาเข้าไปที่บอลไปดูแล้วก็ เฮ้ย เฮ้ยออกหลังไป
โอ้โหยังไม่ได้ตรงนี้ครับยาวๆเอาแล้วครับเดินหน้าลุยต่ออลัมพลตอนนี้จะเสกได้หรือไม่ตอนนี้เว้ยอลัมพลบอกว่าซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ใครก็ได้ขอแค่
ตุ๊กเดียวเอาละไว้ตกเดียวดูที่ว่าเขาจะได้หรือไม่ใช่บอลทุกบอลกันยังมาคุกอารมพลแล้วออกมาด้านขวาดูที่ว่าทีมงานของอรุณเจริญยิ่งให้มองไปมาเฮ้ยเวลาเหลือ6
13-8
นาทีเว้ยต้องไวต้องไป
เจียได้แต้ม
แล้วก็เนี่ยออกทางไป
เอาแล้วครับเวลาการแข่งขันเหลือไม่ถึง2 นาทีนี้ตอนนี้ครับผู้ชนะในคู่นี้ครับจะเข้าไปพบกับ
คู่นี้ก็ถือว่าตึงต่อตึงเลยนะครับ
ชมรมฟุตบอลเมืองตาก
ก็ระดับฝีมือทั้งคู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นทีม JR ในชุดสีม่วง
ออกหลังว่า
ฝั่งผู้บรรยายนะครับหรือว่าเจ้าพลอยจากนครสวรรค์ในชุดสีดำ
ต่อครับตอนนี้ครับแม่อาร์ตวรพลบอกว่าเซอร์เบนครับบางว่ายังอยู่ครบตีนะครับโอเครู้เรื่องเจอกันคืนนี้ครับบางว่าแก๊งไปกัน
เอาเลยกับเวลาไม่เหลือไม่ถึง2
9-13
แต่ว่าตอนนี้ JR ตามอยู่
นาทีนะพี่น้องจ๋าผู้ชมจ๋า
9-13 ครับไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะฮะโอ้โหดูเจ้าเพลงจับขวาชงซ้ายครับ นัทสระบุรี
ขอโทษ
เจ้าพลอยได้แต้ม
เตะลูกนี้เรียบร้อยดีครับขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะในเซตที่2
ไม่ใช่ครับเป็นโจเซฟ เดี๋ยวนะโจเซฟฟาวเสร็จบอกเฮ้ยเราขอโทษนะเพื่อนเอาเราไปต่อเวลาการขันนาทีกว่า
ตั้งแต่เกม 14-9
เอาครับนาทีกว่าครับลูกฟรีคิกครับของทางด้านเดียลาภาพักดี เอาครับแล้วก็นาทีสุดท้ายออก
สวัสดีครับ
ไปจ้า
เจียได้แต้ม
ทีสุดท้ายออกมาแล้วจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าผู้ชมจ๋าเพราะฉะนั้นทีมงานของเรา
สวัสดีครับเสียโรด อากาศร้อนแบบนี้ต้องกาแฟ
ตกเดียวเพื่อตีเสมอดูที่ว่าจะ
<laughs> โอ้โห ตอนนี้ด้วยความที่อากาศมันร้อนเนาะ
จะยิ่งตอนนี้ครับ
โทรศัพท์มันตัดไปหลายครั้งแล้วก็พยายาม
10-14
ไป
เอาแล้วจะทำได้ไหม
พักแล้วก็เปิดมาใหม่
ไม่ได้เดี๋ยวรู้
สวัสดีนะครับสวัสดีครับน้องเทิงสวัสดีครับ
ตอนนี้ครับดู เราจะนิ่งต้องไหวต้องเร็วเวลาไม่มีรอแล้ว
เอาละเว้ยตอนนี้
ลูกออก
ออกข้างไป
เจียได้แต้ม
ยังไม่ได้ครับตอนนี้ครับแม่ดูครับสกอร์เดียวครับแม่จะเป็น3คะแนนอาจจะเป็นชัยชนะให้กับทางด้านพาเขาดีได้เลยหรือไม่เอาครับส่วนน้องๆเนี่ยนะอารุณเจริญที่บอกว่าผมสู้อยู่แล้วตอนนี้ครับเดี๋ยวมาดูต่อครับพยายามมายกทีเฉยครับตอนนี้ครับแล้วบอลออกข้างไป
14-11
มาแล้วเว้ย ว้า
เอาเลยเลยเหลือเวลาไม่รอเหลือเวลา
เจียน้ำดื่มได้แต้ม
20
ชัดเจน
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องป้อม
ลาเชนบอกว่าไม่ชอบนะ
น้องป้อมเพชรบูรณ์
เอาตอนนี้ครับสำหรับทางด้านทีมงานของทางคุณเจริญที่ XNN 4 BS Infinity จะทำได้ไหม
เอาครับ20 นาที20 วินาทีมีค่าทันไม่ทันล่ะทันไม่ทันปีกองกระเชิดแต่เป็นบอลลุย
12-14
go
ยังอยู่เอาครับตอนนี้ก็มาต่อครับบอลวุ่นวางยาวๆ
เจ้าพลอยได้แต้ม 15-12 เกมนักกีฬายืนเส้นหลังครับ